คืออะไร
ดูรองเท้าดิ
น้ำเกลือ
คู่ละร้อยคู่ละแปดสิบ ตลาด นกคูเอา ตลาดยังนกคู ไม่ใช่ตลาดนกคูกนะ อันนี้จะเป็นตลาดอะไรอย่างวะ ตลาด ตลาดบางใหญ่ นี่ว่าองุ่นดิร้อยห้าสิบ สดสด
เป็นแดงลิ้นจี่ แล้วก็หวาน อันนี้หกขีดเจ็ดสิบแปดกับห้าสิบหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อันนี้เราร้อยสามสิบหรอคะแม่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
นี่ร้อยสามสิบ อ๋ออันนี้มีให้ชิม ชิมก่อนนะพี่น้อง อู้กรอบน่าดูดิ เด้งดึงเด้งดึงดึง สาวใต้ทำอะไรเนาะทำไฮโด ตลาดบางใหญ่เนาะแม่นจ้ะแม่ตลาดบางใหญ่ โอ้ยนะ แม่ค้าเอาพวกนี้ ได้องุ่นไปกินได้
เจ็ดสิบแปด
ค่ะ ได้องุ่นไปกินได้
แอปเปิ้ลสามใบห้าสิบค่ะเป็น
โอ้ยเมื่อก่อนได้พี่น้องบาดนี้เงินเบิดละ
สี่ใบห้าสิบนะคะ
นี่ค่ะ เหลือเหลือพอค่ารถอยู่นะ <laughs> ชิมก่อนค่อยซื้ออ๋อนี่ไง เขามีให้ชิมนี่ไงนี่ไงเขามีให้ชิม
เป็นพันธุ์เดียวกันต่างแค่อันนี้เป็น
เขามีให้ชิมก็ต้องชิมก่อน
ได้จัมโบ้มา
เราจะได้รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย นี่ก็ซื้อไปครึ่งโล กรอบๆนะคะอุ้ยเสื้อ เสื้อสวยจังเลยพี่น้อง นี่ คุณ เกษตรนี่หัวเราะค่อย ข้าวมันไก่ เงียบดีนะ ร้านข้าวมันไก่ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่อยมีขนมจีน ได้แล้ว ได้ขนมจีนได้ไม่ห่วงอะไร ชีวิตมีแค่นั้นแหละ ขอแค่ได้กินขนมจีน จะกลับแล้วนะคะพี่น้อง วันหลังจะมาใหม่ หนักโคก ซิมจนอิ่มค่อยซื้อโอ้ยโอ้ยบ้าบาปไปได้เนาะ ซิมค่อย ซิมจนอิ่มจังไดเอ ซิมสองสองสองเม็ดเองสองหน่วยเองหน่วยหน่อยๆนี่มันฝรั่งทอดนะเจ้าเจ้านี้ขายดีดีพี่น้อง ขายดิบขายดี การเทน้ำเทท่านะเพราะลูกค้ารอคิว ไปออกรายการอะไรไม่รู้ ไม่ได้ตั้งใจอ่าน <laughs> โอ้ยบาละบาอิ่มค่อยซื้อ บ้าบาปค่อย ไปเที่ยวไสเนาะ มาตลาด ตลาดแถวว่าไงมาซื้อโคก <laughs> ฮะหารอซื้อโคก ใส่ประแจให้ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก <laughs> โอ้ยจะเป็นฝากเนี่ยนะฝากส่งกำลังใจให้กันนะคะท่านไหนที่ไม่ได้ทำช่องก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์ติดตามให้คนที่ทำช่องด้วยนะคะ เพื่อนใหม่สาวลาวใต้นะคะ สาวเอ้ย พัน กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ฝากติดตามเพื่อนใหม่สาวลาวใต้ด้วยนะ เฮ้ย โอ้ย ย่างขึ้นมาตอนนี้ก็เมื่อย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นไม่ใช่ขนมจีน <laughs> เออข้าว